Thought I could leave you, 'cause I felt my heart numbing. It hit so deep, I closed my eyes and I just took off running. I turned around and saw the look on your face.
สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็มีฤกษ์งามยามดีที่จะพาทุกคนเนี่ยมากินกันร้านนี้ ความอยากกินของเฟิร์นล้วนๆ คือร้านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเฟิร์นอ่ะเคยกินที่ญี่ปุ่น แต่ตอนนี้มันมีเข้ามาที่ไทยแล้ว แล้วตอนนั้นอ่ะเฟิร์นกินแค่ชูครีม แต่ตอนนี้มันมีมากกว่านั้น คืออะไรรู้ป่ะ ไอติม คือแบบว่าเราชอบมากแล้วเราก็แบบคิดว่ามันต้องอร่อยมากแน่ เดี๋ยววันนี้จะมาลองกินกันว่ามันอ่ะอร่อยหรือเปล่า แต่ตอนแรกอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าเข้ามาถึงแบบมีความตะลึงตะลึงในตะลึง คือแบบคนเยอะมาก แล้วพี่ก็ได้ล็อกทำการล็อกเราไว้แล้ว แบบว่าน้องห้ามออกนะ น้องห้ามเปลี่ยนใจ
ชื่อร้านชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อร้านนี้ ชื่อร้านว่า
ซากุซากุ
ชื่ออะไรนะครับ
ซากุซากุ
ซากุซากุไม่ยากนะซากุซากุ
เออก็ไม่ยากแต่มึงจำไม่ได้ไง
ก็ไม่ แปลว่าความกรอบชื่อก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องกรอบมันต้องอร่อยเฮ้ยอยากกินแล้วอ่ะไป
มีที่มา
ว้าว
ยาวเท่าหน้า
อันนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ทุกคนมายืนกินกันแล้วเราก็จะมายืน <laughs> กินอยู่ตรงนี้ ทุกคน คือมันมีความใหญ่มากคือดู มันแทบจะแบบใหญ่เท่าหน้าคนแล้วอะ ความเนียนนุ่มละมุนขนาดนี้ โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยว่า อันนี้ยังไม่เคยกินนะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นไปญี่ปุ่นมันมีหรือเปล่าอะแต่ว่าไม่เคยกิน เดี๋ยวจะลองชิมดู มันไม่เหมือน ของบ้านเราเลยอะไอติมเขามีความนุ่ม หอมนม แล้วก็ไม่ได้หวานจนแบบแสบคอ คือมันแบบทุกอย่างกำลังดีมากๆเลยอะ ทีเด็ดของเขาอยู่ที่เจ้านี่ กรุบกรอบ ได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน
นี่เราก็มาถึงเจ้านี่กันแล้ว ทุกคน สัมผัสแรกคือความกรอบอะแต่แบบรสชาติชูครีมคือไม่หวานเลย หรือว่าเรากินไอติมหวานแล้วนะ เฮ้ย อร่อยอะ
เหมือนที่ญี่ปุ่นปะ
เหมือนที่ญี่ปุ่นมากเบอร์คือแบบตอนเนี้ยที่ไทยมีหมดทุกอย่างแล้วอะ ไม่ต้องไปไหนแล้วนะ อยู่ไทยก็เสียเงินได้ คำสุดท้าย
คำสุดท้ายแฟนหล่อ
กลัวมันจะบาดปากก่อนนะ <laughs> มันดูน่ากลัวมากเลย
มีความเหมือนกล้วยทอดบ้านเราอยู่
ตอนนี้ฮะหิวน้ำมากเวอร์มันร่างกายอะขาดน้ำมานานมาก เอ๊ะไอติมเขาก็น่ากินนะ
ฮะพอแล้ว
เพิ่งกินไอติมมานี่นะ
เออไม่กินไอติมมา
เอาหลอดก่อนเกือบลืม ฟินกว่าไอติมเมื่อกี้ก็น้ำเปล่าแล้วล่ะโห ก็จะมีแบบหลายร้านมากเลย <laughs> ทำไมมันอยากกินไปหมดเลยอะ ไม่ได้นะ นี่คืออันเนี้ยจริงๆอะก่อนที่เราจะกินชูครีมคือเราชอบกินร้านนี้มาก มันคือร้านเบสบาบ้าคือเราอะชอบมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนี้เราอยากกินมากเช่นกันเดี๋ยวเราไปดูซิว่าช่วงเนี้ยมันมีเมนูอะไรใหม่ๆบ้าง ไม่เคยกินรสนี้เลยปกติก็จะกินคัสตาร์ดมาก่อน เอาเป็นพีช
ตัวไส้พีชหมดไส้พีชหมดไส้พีชหมดนะคะลูกค้า
เอาเป็นรสมัทฉะก็ได้ค่ะแล้วก็เอาอันที่เป็น
นี่ไง
แท่งยาวๆเป็นรสคัสตาร์ด
สองรายการนะคะ 140 บาทค่ะ
ค่ะ
รับมาพอดีนะคะ
ค่ะคือถึงเราจะเลือกขนมหวานแต่ขนมหวานไม่เลือกเรานะ ถ้าเป็นแนวเนี้ย แนวตรงๆอ่ะซากุซากุอร่อยกว่าแต่ถ้าเป็นก้อนๆอ่ะร้านนี้อร่อยกว่าเพราะว่าซากุซากุไม่มี ไป คือหลังจากที่เดินไปนะเริ่มจะหิวน้ำอีกแล้ว คือเป็นไรเป็นคนติดน้ำมากอะแล้วแบบ เฮ้ยทุกคน คนเจอร้านหนึ่ง ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรอะโซเชียลคลับ อุ้ยมีความเก่ามากเวอร์ มันน่ารักมาก มีความเป็นสีชมพู ข้างบนเนี่ยมันเป็นไอ้นี่ป๊อปคอร์นครีมสีชมพูน่ารักมาก อันนี้ก็คือเมนูอะไรไม่รู้จำไม่ได้ อ๋อ มันคือกาแฟ เป็นกาแฟฟุ้งฟิ้งที่สุดตั้งแต่เคยกินมา คาราเมล ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นเนี่ยหนังท้องตึงหนังตาหย่อนมากๆเลย ก็รู้สึกว่า เนี่ยวันนี้เราควรจบ one day trip ของเราได้แล้วแหละ เพราะถ้าเรากินมากกว่านี้เราก็จะต้องเป็นโรคเบาหวานแน่นอน คือเรากินของหวานไปเยอะมากเวอร์ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วถ้าใครที่อยากให้เฟิร์นไปร้านไหนเนี่ย คอมเมนต์มาบอกได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย